เรียบร้อย หมดเกลี้ยงเลยนะครับตายเรียบ สำหรับเจ้าเพลี้ย ในใบโหระพา สวัสดีครับ พบกับผม DEAW CHANNEL ในคลิปนี้ครับเราจะมาดูต้นโหระพาที่ผมปลูกไว้ ตรงนี้นะครับ จะโดนเพลี้ยเข้าทำลายเพื่อนๆเห็นไหมครับ ตัวนี้ครับ จะโดนเพลี้ยทำลายนะครับจะทำให้เป็นใบหยิกใบงอ ตัวนี้ แล้วก็ใบจะไม่สวยเลยเห็นไหมครับ ตัวนี้ ครับ นี่จะเพื่อนๆดูนะครับจะเห็น เพลี้ยแป้งนะครับอยู่ใต้ใบเห็นไหมครับตัวเล็กๆนี่ครับแดงๆนี่ครับ เห็นไหมครับนี่ตัวนำพามาด้วยมดนะครับตัวสำคัญเลย ทีนี้ถ้าโดนเพลี้ยแป้งนะครับเข้าทำลาย เขาดูดน้ำเลี้ยงตรงนี้นะครับดูดน้ำเลี้ยงตรงใบโหระพาของเราก็จะทำให้ใบโหระพาของเรา ก็จะทำให้ใบโหระพาของเรานะครับเป็นใบหยิกใบงออย่างนี้นะครับใบไม่สวย ตัวนี้นะครับ ยังไม่โดนทำลายนะครับ ก็ยังเป็นใบสวยอยู่แต่ก็เริ่มแล้วนะครับนี่ครับเริ่ม มีอยู่ข้างล่าง เห็นเพื่อนดูนะครับเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับเราไปดูวิธีการกำจัด เพลี้ยแป้งนะครับในใบโหระพากันเลยและนี่ก็คือพระเอกของเราในวันนี้ก็คือจะเป็น น้ำยาล้างจานจะเป็นซันไลท์นะครับหรือเลมอนอะไรก็ได้ตัวนี้คือน้ำยาล้างจาน กับ น้ำเปล่าแค่2อย่างแค่นั้นเองนะครับสำหรับวิธีการกำจัดเพลี้ย ในต้นโหระพา วิธีการ ไม่ยุ่งยากเลยนะครับก็คือ น้ำยาซันไลท์1ช้อนโต๊ะ1ช้อนโต๊ะนะครับผสมกับน้ำเปล่า1ลิตรน้ำตัวนี้นะครับผมใส่ลงไปแล้วนะครับก็คือ เรากดลงไปเลยนะครับ2 4 5อันนี้ก็คือประมาณ1ช้อนโต๊ะนะครับ จากนั้นเราก็ปิดฝา เราก็เขย่านะครับ เขย่าให้ ซันไลท์ละลายผสมกับน้ำให้เข้ากัน ง่ายๆมากนะครับวิธีการ กำจัดเพลี้ยแป้งใน ต้นโหระพาเนี่ยครับ ไม่ว่าจะเป็นโหระพานะครับไม่ว่าจะเป็นใบแมงลักก็คือจะเกิดในลักษณะเดียวกัน ก็จะโดนเพลี้ยแป้งเขาทำลายไงเป็นใบหยิกใบงอนะครับใบไหม้อย่างนั้นนะประมาณนั้นนะครับ ก็ใช้สูตรเดียวกันได้นะครับสำหรับใบแมงลักสำหรับวิธีการครับเดี๋ยวเราไปดูกัน ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ ต้นนะครับโหระพาแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็จะการฉีดเลยนะครับ ตอนนี้ฉีด ตรงที่มันยังไม่ เกิดนะครับเราก็ฉีดป้องกันได้นะครับ นี่ฉีดให้ทั่วเลยนะครับ ไม่ว่าที่เป็นใบหยิกใบงอนะครับเราฉีดเลย ฉีดใต้ใบด้วยนะครับ ฉีดเยอะๆไปเลย ฉีดเลยนะครับฉีดให้ทั่วๆเลยครับไม่ว่าจะเป็นใบที่เขา โดนเชื้อรา ไม่ว่าจะเป็น ใบที่เขาเกิดโรคแล้วตรงนี้ครับที่โดนเพลี้ยแป้งเขาทำลายแล้วตรงนี้นะครับเราก็ฉีดได้เลย ครับฉีดใต้ใบได้เลย ไม่ว่าจะ โดนเพลี้ยแป้งทำลายหรือยังนะครับหรือว่ายังไม่โดนเราก็ฉีดป้องกันไม่ได้นะครับฉีดให้ทั่วๆเลยนะครับ บางคนบอกว่า น้ำยาล้างจานเป็นสารเคมีนะครับตรงนี้เราไม่ต้องห่วงนะครับเราฉีด พ่นนะครับ ประมาณ10นาทีนะครับแล้วก็ ฉีดล้างด้วยน้ำเปล่าแค่นั้นเองก็เป็นถือว่า เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับวิธีการกำจัดเพลี้ยแป้ง นะครับที่มากัดกินใบโหระพาของเรานะครับที่ทำให้ใบไม่สวยไม่งามอย่างเงี้ยนะครับเห็นไหมครับ เนี่ยครับใบไหม้อย่างเงี้ยแล้วก็ใบหยิกใบงออย่างเงี้ยไอ้ตัวนี้เกิดจากที่ว่าเพลี้ยนะครับเขาดูดกินน้ำเลี้ยง ในใบ นะครับก็เลยทำให้ใบเขา มาจะเป็นใบหยิกใบงออย่างเงี้ยนะครับไอ้ตัวลำพาก็คือจะเป็นพวกมดนะครับ นี่เราฉีดทีเดียวนะครับก็จะหายไปแล้วนะครับที่เราก็ปล่อยทิ้งไว้10นาทีเดี๋ยว10นาทีแล้วเรามาดูกันนะครับว่าผลตอบรับนะครับจะเป็นยังไง หลังจาก10นาทีผ่านไป เรามาดูเจ้าเพลี้ย ในใบโหระพากันครับ เรียบร้อย หมดเกลี้ยงเลยนะครับตายเรียบ สำหรับเจ้าเพลี้ยนะครับ ในใบโหระพา หลังจากที่เพลี้ยตายเสร็จเรียบร้อยอย่างนี้นะครับตายเกลี้ยงอย่างนี้ เราก็ ฉีดด้วยน้ำเปล่า นี่นะครับแล้วก็ฉีดรดด้วยน้ำเปล่า ก็ถือว่าล้างไปนะครับล้างซันไลนะครับ ทีนี้ออกไป ล้างให้ทั่วเลยนะครับ หรือไม่ก็ หลังจากที่เราฉีดแล้วนะครับเรารดน้ำแล้วนะครับก็ประมาณ3วันนะครับแล้วก็ สามารถเก็บมา กินได้เหมือนเดิม แค่นี้นะครับก็ถือว่าภารกิจของเราเสร็จเรียบร้อย ซึ่งในส่วนของใบแมงลักเราก็ทำในลักษณะเดียวกันนะครับเพื่อนๆ ก็คือเราสามารถใช้ น้ำยาล้างจานผสมกับน้ำเปล่านะครับฉีดพ่นได้เหมือนกัน พี่ๆเกษตรกรทุกท่านนะครับก็ลองไปทำใช้ดูนะครับได้ผลตอบรับอย่างไรคอมเมนต์แชร์ประสบการณ์กันได้นะครับขอบคุณนะครับที่รับชมจนจบคลิป หวังว่าพี่ๆเกษตรกรทุกท่านนะครับจะได้ ความรู้จากคลิปนี้สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ